สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมนะ ฝนหยุดแล้วนะวันนี้เรามาวิ่งแบบชุ่มฉ่ำคลายร้อนนะที่สวนลุมนะฮะวันนี้เราจะพามาดูว่าสวนลุมมีอะไร แต่ที่แน่ๆนะสวนลุมมีต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวพาไป ปกติเขาก็จะวิ่งตามทางใช่ไหมแต่ผมว่าส่วนที่ชอบที่สุดก็คือแวะเข้ามานะเห็นแบบ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็เห็น นี่ฮะ เห็นตึกเนี่ยเป็นเป็นสวนในเมืองอ่ะ เห็นตึก แล้วก็ มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เสียเหงื่อเราก็ต้องกินโพคาริสเวทนะ เอาโพคาริสเวทนะ
มีโปรสามขวดแถมอ่าเป็นพิมพ์เนี่ยค่ะ
โปรสามขวด
ค่ะ แถมหนึ่งอัน
แถมหนึ่งอันหนึ่งอันนี่คือหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ย
หนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
เป็นแบบเป็นเป็น
เข็มกลัดเข็มกลัดอ่ามีกี่แบบครับ
มีสองแบบ
อ่ามีสองแบบนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน
สิบบาท
เอานี้ดีกว่าโพคาริเอาแบบนี้นะฮะ
อ่ะค่ะได้ค่ะ
กี่บาทนะอันนี้ขวดหนึ่งเท่าไหร่
อันนี้เซต สามสิบค่ะ เซตหนึ่งจะเก้าสิบบาท จะแถมนี้ให้หนึ่งอัน
อ๋อสามขวดสาม สามสามเก้า
รับกี่เซตดีคะ
แปดสิบได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เก้าสิบแถมอันนี้เนาะ
รับ ค่ะค่ะ รับกี่เซตดีคะ
รับเซตเดียวฮะเพราะว่าโอ้ยกินไม่ไหววันนี้ก็กินแค่สามขวดนี่แหละมาทำอะไรกันฮะเสียงตัดต้นไม้เหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้นไม้ล้มเมื่อวานฝนหนักมาก
อ๋อ ต้นไม้ล้มฝากถือนิดนึงฮะใช้แม่ค้าเลย แม่ค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะต้นแจ่มค่ะ
จอมแจมนะฮะตอนนี้ซุ้มอะไรซุ้มตาหวานโค้งตาหวาน
ซุ้มค่ะโค้งตาหวานค่ะแต่จริงๆเรามีทุกซุ้มค่ะ
โค้งตาหวาน ไอ้นี่มีทุกซุ้มถูกไหม
ค่ะ ทุกซุ้มค่ะที่มีค่ะที่เป็นบูธดอยคำ
ที่สวนรถไฟก็มี อ๋อที่เป็นบูธดอยคำซุ้มแบบนี้มาที่โค้งตาหวานนะหรือที่สวนรถไฟก็มีโพคาริสเวทแปลว่าเรามีสามขวดแล้วหนึ่งสองสามเราก็ต้องวิ่งให้ครบจำนวนของการกินสามขวดซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงนะสามขวดนะแต่วันนี้อากาศโคตรไม่เป็นใจเลย
จะมีจะมีซุ้ม
โคตรไม่เป็นใจเราก็มาในวันที่เขาตัดต้นไม้ด้วย เดี๋ยวให้ดูโพคาริแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะ ขวดจริงขวดเล็กแค่นี้ก็มีความสุขแล้วฮะได้ของแถมขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนี่ยเส้นทางการวิ่งนะฮะสวนป่าเบญจกิติใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นทางเดินลอยฟ้านะทุกคน ผมชอบที่นี่มากเลยเพราะว่าเขาจัด landscape สวยแล้วก็มีที่ศึกษาธรรมชาติอยู่นะ พื้นที่ชุ่มน้ำอ่ะเนี่ยชุ่มน้ำจริงๆไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้เราอยู่ที่สวนป่านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสัก สิบโมงกว่าแล้ว แต่อากาศค่อนข้างดีนี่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  อยากให้ทุกคนมา ผมว่าต้นไม้ที่นี่ดูเป็นธรรมชาติมาก ก็จะเป็นเป็นป่าแบบไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ได้เป็นต้นไม้ดัดก็จะเป็นแบบป่าชุ่มน้ำแล้วก็ป่าก็จะเปลี่ยนไปตามฤดู คอนเซปต์ก็คือเขาจะเติบโตด้วยตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละฤดู แต่ที่แน่ๆก็จะมีสิ่งที่เขา set up ขึ้นมา เพื่อให้เราได้เรียนรู้เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน จริงๆมีจุดถ่ายรูปเยอะเนี่ยตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเนี่ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยแล้วมี นะฮะ โชคดีที่วันนี้อากาศดีหลังฝนตกนะฮะเนี่ยฮะดูฮะ มันมีอยู่คลิปหนึ่งเคยพาลูกชายมาวิ่งที่นี่นะเขาชอบมากเลยที่นี่ด้วยความที่แบบเมืองและต้นไม้อะจะบอกว่าที่นี่ก็คือเกาะต้นไม้เพื่อการกักเก็บน้ำและหน่วงน้ำคือเป็นแนวคิดที่แบบสร้างสวนป่าเชิงนิเวศมาจากภูมิปัญญาเดิมของชาวสวนที่ใช้ร่องสวนเพื่อยกให้รากต้นไม้สูงกว่าระดับน้ำใต้ดินมีการสร้างเกาะของต้นไม้ที่รายรอบด้วยน้ำเพื่อช่วยกักเก็บน้ำนะฮะทำให้น้ำซึมเข้าสู่ดินนะก็ใช้หลักววิธีคิดของชาวสวนร่องสวนรากของต้นไม้ก็จะมีความชุ่มชื้นนะแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีช่วยลดการระเหยของน้ำด้วยแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นพื้นที่หน่วงน้ำเวลามีฝนตกหนักก็จะช่วยลดการระบายออกจากพื้นที่ข้างเคียงพื้นที่หน่วงน้ำก็คือมีต้นไม้มีน้ำนะนะต้นไม้ชุ่มน้ำนะสังเกตเต็มไปด้วยเนี่ยคือบางคนอาจจะบอกว่ามันรกไปไหมหรือเขาไม่ได้จัดการจริงๆมันเป็นสิ่งที่เขา set up ขึ้นมาแบบตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ นะสังเกตได้โอ้ สวยงามนะครับโอเค เราไปกันต่อนะฮะ วันนี้เรามากับโพคาริสเวทนะเราไปซื้อโพคาริสเวทกันมาแล้วหมดไปขวดหนึ่งละจริงๆกินประมาณสี่สิบนาทีขวดหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าหนักๆก็ครึ่งชั่วโมงขวดเลยได้อยู่อันนี้ขวดห้าร้อยมิลลิลิตร โพคาริสเวท เราจะวิ่งจนกว่าเราจะกินหมดขวดหมดสามขวดนะอันนี้หมดไปแล้วขวดครึ่งโอเค ผมมากับเพื่อนใช่ไหมฮะ ก็ให้เพื่อนวิ่งไงวิ่งจากตรงนู้นแล้วเราอยู่บนนี้ก็ถ่ายรูปกับเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าต้องทุ่มเทมุมหน่อยอ่าวันนี้เราพามาดูมุมนะมันจะมีตึกด้วยตึก สามสี่ ตึกนะที่สวยๆเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ เนี่ยตรงนี้สวยอะรู้สึกว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะอะดูดิ แล้วเห็นไหมฮะ มีบัวด้วยเฮ้ยเจอนก เจอนกเจอนกทุกคน เราอย่าให้เขาตื่นตกใจนะทุกคนเห็นไหม โห เชื่องมาก โอ้โอ้จะตกจะตก อ๋อมาหาอะไรกิน อ๋อมาหาอะไรกินแน่นอน โอเค เราไปต่อ นี่ฮะ เห็นไหม เห็นความแบบว่า เหมือนเป็นธรรมชาติรกๆอะคำว่ารกกับความว่าคำว่า คำว่ารกกับคำว่าคำว่าอะไรดีวะ คำว่าเป็นไปตามสภาพจริงของมันอะเออมันไม่ใช่มันมีคนมาตัดเติดอะไรเงี้ยใช่ไหมผมคิดว่าอย่างนั้นนะเหมือนจะมีหลายคนถามว่าเออทำไมไม่ตัดแต่งหรือแบบถางหญ้าหน่อย <laughs> จริงๆมันคือมันคือสิ่งที่เขาตั้งใจจะให้เป็นอยู่แล้วผมคิดว่านะถ้ามาสักสามเดือนที่แล้วสี่เดือนที่แล้วเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราจะไม่เห็นแบบนี้นะฮะแต่นี่เราเห็นแบบนี้แล้ว ก็เป็นสถานที่ที่เรามา ได้ทุกฤดูไม่เบื่อ ไม่เหมือนเดิมนะ เนี่ยฮะ สวยงามมาก สวยไหมหรือผมจะเป็นคนที่ ตื่นเต้นกับทุกสิ่งได้เองนี่นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิ มันมีความแบบว่ามีสะพานมีโฟกาวเป็นต้นไม้ด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็มีตึก แล้วก็มีสะพานเนี่ยสมมติสมมติว่าอีกช็อตหนึ่งที่วิ่งนะวิ่งถ่ายตรงนี้ก็สวยนะ อ่ะเราวิ่งกันต่อคุณกำลังอยู่กับ Runner Journey เดี๋ยวนะ นี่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 อันนี้อ่ะมาฟังคำอธิบาย นะบริการของระบบนิเวศก็คือ Eco Service Provider นะพื้นที่สีเขียวเป็นทั้งสถานที่ที่สถานที่และผู้ให้บริการคนสำคัญของระบบนิเวศเพราะนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วยังช่วยฟอกอากาศให้สดชื่นรองรับและบำบัดน้ำสร้างความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นเกราะป้องกันความร้อนชั้นเยี่ยมให้กับเมืองและโลกของเรา อยากให้มี สวนแบบนี้เยอะๆคือแบบเราเห็นสวนแบบสวนประดิษฐ์ใช่ไหมต้นไม้ตัดแต่งเป็นรูปทรงต่างๆนะมีดอกไม้มีนู่นนี่ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ว่าอยากได้แบบนี้ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ให้เด็กๆมาได้เรียนรู้ด้วย ใกล้ชิดมากดูดิ อันนี้ก็ป่ากก ต้นกก ก็อยากให้มีสวนโอ้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่า นี่นี่ตรงนี้สวยตรงนู้นก็สวย อันนี้คือพันไม้จากป่าบึงน้ำจืดมันจะมีลักษณะของน้ำจืดที่ขังเป็นเวลานานเกิดการสะสมของอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดินสูงนะครับแล้วก็ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ขึ้นในป่าแบบนี้จะมีรากแก้วที่ค่อนข้างสั้นนะแต่รากแขนงก็จะแผ่กว้างเพื่อให้มันค้ำยันโคนต้นก็จะมีภูพรช่วยในการทรงตัวของต้นไม้ส่วนพืชที่อยู่ในน้ำนะครับก็จะมีรากหายใจเพื่อแลกเปลี่ยนอากาศพันไม้สำคัญจากป่าแบบนี้หรือที่เรียกว่าป่าบึงน้ำจืดเนี่ยก็เช่นตะขบน้ำจิกสวนว้าอินทนินน้ำแล้วก็กระทุ่มน้ำกรวยสวนกระเบาเนี่ย โอเค จะหมดขวดซองแล้ว โอเค อันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่ให้เราได้เรียนรู้กันนั่นก็คือแมลงปอเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำได้ก่อนที่จะโตเต็มวัยนะวงจรแมลงปอก็จะเริ่มจากไข่แล้วก็ตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะครับแล้วก็กินไรแดงลูกน้ำและตัวอ่อนของสัตว์อื่นๆเป็นอาหารนะถ้าแหล่งน้ำมีคุณภาพต่ำตัวอ่อนของสัตว์อื่นๆอยู่ไม่ได้แมลงปอก็จะไม่วางไข่เพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนมีแมลงปอแปลว่าน้ำดี อ่าอันนี้ก็จะเป็นสวนที่เป็นอัฒจันทร์นะ อัฒจันทร์สำหรับ สำหรับสำหรับ สำหรับทำอะไรไม่รู้ ก็โพคาริสามขวดนะหรือแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะไปกับเพื่อนโพคาริสามขวดแถมไอ้ตัวนี้เข็มกลัด แต่ผมว่าแบ่งกับเพื่อนมันจะแบ่งเข็มกลัดไม่ได้ไงใช่ไหมเราซื้อเองคนเดียวหรือสามขวดปกติเราก็ซื้อเรากินอยู่แล้วกินทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมโพคาริจริงๆก็ถามด้วยนะเมื่อกี้เขาถามว่าจะเอาแพ็คเดียวหรือจะเอาสองแพ็คเขามีสองแบบนะทุกคนนะครับก็เป็นโปรดีๆของโพคาริสเวทนะดื่มโพคาริสเวทอยู่แล้วก็ซื้อสามขวดก็ได้เข็มกลัดน่ารักน่ารักเอาละมาถึงตรงนี้แล้วเป็นอีกโซนหนึ่งที่ผมชอบมากมันเป็นโซนที่ติดกับน้ำเลยดูทุกคนอย่าไปสงสัยว่าทำไมมันดูรกๆนะนี่มันคือธรรมชาตินะต้นไม้มันเป็นอย่างนี้แหละเอออันนี้เขามาทำอะไรกันครับสวัสดีครับ อันนี้ทำอะไรครับ
วัดคุณภาพน้ำ
อ๋อวัดคุณภาพน้ำถ่ายได้ไหมฮะอยากดูอ๋ออ๋อวัดอย่างนี้วัดบ่อยไหมพี่
ก็อาทิตย์ละครั้งครับ ทุกวันอังคาร
อ๋อ อันนี้คือถือว่าสะอาดไหมหรือว่าดูผลจากนี้
ดูผลนี่ครับ ก็น้ำฝนตรงนี้
อ๋อน้ำฝน
น้ำก็ปกติสี
ไอ้ที่มันเป็นแบบป่าแบบอาจจะดูรกนี่คือเขาปล่อยธรรมชาติถูกไหมให้มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ป่าประดิษฐ์ไม่ใช่สวนประดิษฐ์
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ต้องเรื่องป่าเจ้าของพื้นที่
ก็คือเป็นสวนสวนแบบธรรมชาติปล่อย
ใช่ค่ะเขาอยากให้เป็นสวนป่า
ชุ่มน้ำแบบป่าชุ่มน้ำอะไรอย่างงี้เนาะน้ำดีไหมครับ
ดีครับ
ดีฮะ
น้ำฝน น้ำฝน
อ๋อน้ำฝน <laughs> โอเค
ดีโอหนึ่งจุดหนึ่งสองครับ
ไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณนะครับอันนี้ฮะก็เขาก็มาดูแลนะเราก็มาใช้พื้นที่กันนะมีปั่นเห็นไหมเห็นไหมมีคนปั่นอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวโพคาริหมดแล้ว เดี๋ยวที่หาที่ทิ้งขยะที่นี่นะฮะไม่มีไม่มีร้านขายน้ำในในพื้นที่นะ แต่เขามีที่กดน้ำให้แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจก็บอกตรงๆว่าไม่ค่อยมั่นใจแต่เคยกินไปทีหนึ่งรู้สึก เสียวๆไม่รู้ยังไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบว่าตั้งต้นที่สวนลุมแล้วก็ผ่านสะพานเขียวมาแล้วก็มาที่นี่ก็ได้นะฮะผมว่าพอดีแล้วก็พกน้ำแบบนี้ใส่เป้น้ำมาแล้วก็มาวิ่งชิวๆเพลินๆไป นะเอาล่ะไปไงวะกลับดีกว่าโอเค ปิดคลิปนี้เจอกัน